เอาเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Modern Warships กันอีกเช่นเคยนั่นเองครับซึ่งสำหรับในวันนี้นะครับผมก็มาเป็นคลิปสั้นๆกันอีกแล้วนั่นเองครับก็จะเป็นคลิปของ gameplay นะครับผมของเรือ Battle Pass เดือนใหม่นั่นเองครับประจำเดือนสิงหาคมปี 2025 นั่นเองครับจะเป็นลำไหนไปไม่ได้เลยนั่นเองครับนอกจาก CN Type 039C นั่นเองครับซึ่งเรือลำนี้นะครับผมเป็นญาติสายตรงนะครับผมกับเรือดำน้ำที่เรากำลังเซ็นสัญญาซื้อกับจีนเลยนั่นเองครับก็คือเรือดำน้ำ S26T นั่นเองครับซึ่งมาจาก Type 039 รุ่น A นั่นเองครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น C นั่นเองครับเรียกได้ว่าสานฝันทรไทยนะครับผมที่อยากมีเรือดำน้ำมาโลดแล่นในน่านน้ำนะครับแต่ว่าดันโดนพี่จีนบิดนะครับผมไม่สามารถหาเครื่องยนต์ที่ตรงสเปคกับที่เราเซ็นสัญญาไว้ได้นะครับก็เลยไม่สามารถต่อให้เสร็จสมบูรณ์ได้ แต่ว่าเจ้าเรือลำนี้นะครับมีลูกหลานเหลนโหลนนะครับมาโผล่ในเกม Modern Warship ใหญ่เล่าทำไมเราถึงจะไม่จัดมาเล่นนั่นเองครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเล่นตัวนี้นะครับผมในคลิปนี้กันนั่นเองครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยใครที่แวะมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับตามธรรมเนียมของเรานะครับใครที่รู้จักช่อง Sankin Strike เป็นครั้งแรก คุณเป็นคนดูใหม่หรือเปล่า ถ้าใช่ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราสำหรับใครที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับแล้วก็รู้จักช่องเราเป็นช่องแรกนะครับช่องเราชื่อ Sankin Strike นะครับแล้วก็ทำเกี่ยวกับเกม Modern Warships เป็นหลักนั่นเองครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะมีการรีวิวพวกเรือต่างๆนะครับที่จะเข้ามาในแต่ละเดือนอีเวนต์ต่างๆ หรือว่าอาวุธต่างๆจรวดตอร์ปิโดเครื่องยิงลูกระเบิดหลายลำกล้อง blah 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 นะครับที่จะเข้ามา แต่ว่าการรีวิวของเรานะครับในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะมีข้อแตกต่างจากช่องอื่นนะครับโดยการนำประวัติศาสตร์ของเรือลำนั้นๆอาวุธชนิดนั้นๆหรือว่าการทำงานของระบบอาวุธต่างๆนะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าคุณเป็นคนดูที่ชอบเกม Modern Warships แล้วก็ชอบค้นหาในเรื่องของยุทโธปกรณ์ ชอบข้อมูลประวัติศาสตร์ ชอบข้อมูลตัวเรือรบนะครับผมเราคือพวกเดียวกันนั่นเองครับฉะนั้นเลยการทำคลิปของเรานะครับมันก็จะค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆเลยล่ะแล้วก็ใช้เวลาในการทำคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยค่อนข้างนานเลยนั่นเองครับฉะนั้นเลยเป็นกำลังใจให้ผมได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่กดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่อง Sankin Strike เอาไว้นั่นเองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองครับซึ่งแน่นอนนะครับผมว่าการกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เนี่ยมันเป็นการสนับสนุนช่องยูทูบเบอร์ที่ดีที่สุดแล้วนั่นเองครับไม่จำเป็นต้องไปเสียตังค์เติมระบบสมาชิกนะครับหรือว่าจะเติมก็ได้นะถ้ามีเงินเหลือนะแล้วก็ไม่จำเป็นต้อง donate อะไรใดๆนะครับเพียงแค่กดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่อง Sankin Strike นะครับซึ่งแน่นอนครับว่ามันกดฟรีด้วยนั่นเองครับนั่นหมายความว่าอะไรรู้ไหมหมายความว่าในอีก 6 เดือน 7 เดือน 8 เดือนข้างหน้า หรือว่าในปีหน้าปีถัดๆไปคุณอาจจะไม่ได้ชื่นชอบผมแล้ว หรือว่าไม่ได้ดูผมแล้วนะครับทุกคนสามารถมากด unsubscribe ให้ผมได้ตลอดเวลาเลย แต่ว่าตอนนี้ขอความร่วมมือทุกคนนะครับในการกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ผมหน่อยนิดหนึ่งนั่นเองครับเพราะว่าช่องของเราในตอนนี้นะครับก็ย่างใกล้ 9,500 sub เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อีกหน่อยเนี่ยเราก็จะไปแตะ 10,000 sub ไปด้วยกันนั่นเองครับก็ขอความร่วมมือทุกคนนิดหนึ่งนั่นเองครับมาร่วมเดินทางไปกับเรานั่นเองครับส่วนถ้าใครกดแล้วนะครับไปรับชมเนื้อหาในส่วนต่อไปกันได้เลย Let's go.
หลังจากที่พูดเปิดคลิปไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเซตที่เราจะเล่นในวันนี้กันดีกว่านั่นเองครับย้ำนะครับว่าคลิปในวันนี้เนี่ยไม่ใช่การรีวิวนะเพราะว่าถ้าเป็นการรีวิวเนี่ยเราจะลงลึกรายละเอียดแล้วก็ stat อะไรต่างๆซึ่งการอัปเดตในรอบนี้นะครับมันอัปเดต stat มาค่อนข้างโหดเลยนะครับปกติเราจะไปดูในเว็บของ MW Stat ใช่ไหมว่า DPM เท่าไหร่มี AOE หรือเปล่า Recoil เท่าไหร่อะไรแบบนี้นั่นเองครับแต่ว่าตอนนี้มันจัดมาให้เราแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วนั่นเองนะครับผมใครขยันอ่านก็อ่านไปใครขยันดูก็ดูไปแต่ว่าสำหรับในคลิปในวันนี้เราจะมารีวิวเซตกันคร่าวๆเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ไปเล่น gameplay กันซึ่งเซตที่ผมจะมาเล่นนะครับผมก็จะมี item ล็อกของมันนะครับ YU10 0394 นั่นเองครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวล็อกมาซึ่งเราจะข้ามไปอย่างรวดเร็วแล้วก็รอไปรีวิวในคลิปรีวิวกันนั่นเองครับแล้วก็ YU10 093C อีก 1 อันนะครับไม่ใช่ 1 แต่ถึง 2 นะครับให้มา 2 อันเลยซึ่ง damage ของมันนะครับจะอยู่ที่ 45,500 นะครับแล้วก็ burst damage นะครับผมอยู่ที่ 48,000 นะครับแล้วก็ DPM คืออะไรนะครับ DPM ก็คือการยิงอาวุธนั้นแล้วก็จะมีการนับเวลา reload นะครับแล้วก็ยิงออกไปอีกทีหนึ่งจนครบ 1 นาทีนั่นเองครับว่าคำนวณ damage ออกมาแล้วเนี่ย1นาทีอาวุธชนิดนั้นเนี่ยทำ damage ได้สักเท่าไหร่นั่นเองครับซึ่ง YU10 039C ตัวนี้นะครับจะทำได้ 248,000 นะครับผมก็ประมาณ 250,000 มีอยู่ 2 ช่องก็จะประมาณ 500,000 ไปแล้ว <laughs> แค่นี้ไม่ต้องทำอะไรก็ 500,000 แล้วครับต่อ 1 นาทีนะแล้วก็ทีเด็ดของเรานะครับผม Mark 45 Aster ขนาด 483 มิลลิเมตรนั่นเองครับตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นตอร์ปิโดนิวเคลียร์ยอดฮิตเลยทีเดียวนั่นเองครับ damage อยู่ที่ 50,700 นั่นเองครับแล้วก็ burst damage อยู่ที่ 51,700 นะครับ DPM จะอยู่ที่ 237,984 นั่นเองครับแต่ว่ามี 3 ช่องเราใส่คูณ 3 ไปแบบนี้นั่นเองครับเฉลี่ยรวมแล้วนะครับผม DPM ของมันเนี่ยจะทำได้นะครับอยู่ที่ 1,211,000 แล้วก็ 94 หน่วยนะครับผมจาก damage ทั้งหมดที่เราทำได้ต่อ 1 นาทีนั่นเองครับแต่ว่าเวลาเรายิงชุดเดียวแบบจังๆโดนเต็มๆนะครับจะอยู่ที่ 251,100 นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้โอเคเซตรีวิวที่เราจะเล่นเซต gameplay ที่เราจะเล่นจะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมในส่วนของ gameplay กันได้เลยนั่นเองครับ Let's go เอาเลยครับก็เข้ามาสู่กันในเกมแรกกันเลยนะครับผมกับ gameplay ของ Type 093 เอ้ย Type 039C นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นญาติสายเดียวกันกับเจ้าตัว S26T หยวนคลาสที่ไทยเรากำลังจัดหาอยู่เลยนั่นเองครับแต่ว่าญาติห่างๆของมันในวันนี้นะครับผมได้มาโลดแล่นในเกม Modern Warship กันแล้วนั่นเองครับส่วนเจ้าตัว S26T ตอนนี้ก็รอเครื่องยนต์กันไปนะครับเรียกได้ว่าเซ็นสัญญาซื้อมาแต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยไม่ถูกตามสเปคนั่นเองครับก็ไม่สามารถสั่งผลิตแบบเต็มที่ได้ก็ต้องรอต่อไปนั่นเองครับแต่ว่าสำหรับในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในสมรภูมิรบในครั้งนี้กันนั่นเองครับว่าเจ้าตัว 039C นะครับญาติห่างๆของมันไม่เรียกว่าเป็นญาติสายตรงของมันนะครับผมจะทำ damage ได้ขนาดไหนนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวขอดำน้ำไปก่อนแล้วปล่อยตอร์ปิโดไปชุดหนึ่งนั่นเองครับซึ่ง ระหว่างที่ผมอัดอยู่ณตอนนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ผมจะเอาเนี่ยตอนที่ผมอัดตอนนี้เป็นการเปิดคลิปเลยดีไหมหรือว่าจะไปอัดแยกแล้วก็แนะนำเซตในการเล่นกันอีกทีหนึ่งซึ่ง เซตที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับมันก็เทพเจ้าแห่งการทำ damage อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าตอร์ปิโดนิวเคลียร์เนี่ยล่อมาสัก3อันเลยนะครับก็ทำ damage ได้ไม่ยากนะใครที่เป็น creator crew นะครับผมก็น่าจะเล่นเจ้าตัวเซตนิวเคลียร์แบบนี้เป็นหลักๆนะครับไม่ก็เป็นอักย่าไม่ก็เป็นตอร์ปิโดอะไรที่มัน damage เวอร์ๆอะไรประมาณนี้และผมก็เช่นกัน ส่วนสไตล์การเล่นของเรือดำน้ำ Type 039 ตัวนี้นะครับผมก็จะทำ damage ค่อนข้างช้านิดนึงนะเพราะว่ามีตอร์ปิโดให้เยอะใช่ไหมล่ะตอร์ปิโดเยอะไม่มี missile นะครับผมฉะนั้นหมายความว่า damage ระยะไกลของมันเนี่ยจะทำได้ค่อนข้างช้า แต่ damage มันหนักแน่นและรุนแรงจริงๆครับเวลาที่โดนเต็มๆเนี่ยล่อไป 200,000 ปลายๆกลางๆอะไรประมาณนี้เลยนะครับส่วนถ้าในกรณีที่เราอยู่ไกลๆแบบเนี้ยหรือว่าเราเล่นแบบเอื่อยๆแบบเนี้ยนะครับเวลาที่เพื่อนเราสู้กันเนี่ยเราจะทำ damage ได้ช้ามากนะครับเพราะว่าไม่มี missile เลยแม้แต่ช่องเดียวนั่นเองครับหรือว่าถ้าเราไปเล่นโหมดแบบ deathmatch อะไรแบบเนี้ยที่เราโซโล่ใช่ไหมเราก็จะกลายเป็นสายซุ่มเงียบนะครับแล้วก็รอดักตีคนที่ออกนอกแถวนั่นเองครับอ่ะเจอกับ Type 100นะครับ Type 100นี่เขาเป็นสายตรงกันข้ามกับเราเลยนะตัวใหญ่กว่าแล้วก็มี missile ที่อัดมันแน่นเลยนะแต่ว่าเราเนี่ยเป็นสายตอร์ปิโดครับต่อสู้ใต้น้ำได้ดีและผิวน้ำก็ได้ดีเช่นกันครับและเรียบร้อยครับโดนเข้าไป 91,000 ก่อนโหลดชุดที่2เสร็จครับเราปล่อยไปชุดที่2เลย อันเนี้ยเขาสู้กับเรายากแน่นอนครับ Type 100เพราะว่าถ้าเรารู้จักอาวุธของเรือลำนั้นๆเนี่ยเราก็จะสามารถตอบโต้ได้ดีเขาพยายามขึ้นครับแล้วก็น่าจะใช้ missile กับเพื่อนๆของเราแต่ว่าเราจะไม่ให้นายทำแบบนั้นปล่อยตอร์ปิโดไปอีกชุดหนึ่งครับและโดนเข้าไป 91,000 ครับและตามด้วยตอนิวเคลียร์เรียบร้อยครับน่าจะจมไปผมขอเฮ้ยผมไปกดฮิวเลยเนี่ย <laughs> ผมกดผิดผมจะไปกดตัว H นะครับในการ เขาเรียกอะไรเติมออกซิเจน เสียดายเลยรอ cooldown อีกประมาณ25วินาทีครับ ตรงนี้นี่เจออีก2ลำเลยนะ damage เราทำได้น้อยมากครับแล้วก็ทีมเราก็ใกล้จะตุยแล้วเอ้ยเดี๋ยวผมขอปล่อย flare ก่อน เจอกับปีเตอร์ครับปีเตอร์น่าจะปล่อยType 100หรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไร RBU 10,000ไม่ใช่ Type 100หลอนแต่ว่าผมคิดว่าเราน่าจะเก็บได้ไม่ยากครับคือถ้าเขาปล่อยมาขนาดนี้เขาโผล่ตัวออกมาขนาดนี้ปล่อยตอร์ปิโดไปชุดหนึ่งครับน่าจะไม่รอดแล้วครับ CGX เพื่อเราเก็บไปเรียบร้อยครับ เราพยายามกดดันข้าศึกครับกดฮิวไปหนึ่งทีแล้วก็ดันหน้าเรือขึ้นไป ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเจ้าตัว 0394 นะครับก็คือความคล่องตัวของมันนี่แหละแต่ว่าโดยรวมแล้วผมก็ยังว่าเป็นรองเจ้าตัวทาเกอิอยู่นะของญี่ปุ่นอ่ะและเรียบร้อยครับโดนไปอีกหนึ่งชุด 250,000 นะครับโดยประมาณครับตีเป็นเลขกลมๆกด flare ไปนิดนึง flare ใต้น้ำด้วยเกมนี้มันแปลกแล้วก็ตอร์ปิโดอีกหนึ่งชุดครับเก็บได้ไม่ยากครับสำหรับปีเตอร์ และเรียบร้อยแลกกันไปเลย <laughs> แต่ว่าได้มาด้วยชัยชนะของเราครับเรียกได้ว่าเป็นการต้อนศัตรูให้จนมุมอีกวิธีหนึ่งคือข้อดีของตอร์ปิโดเนี่ยนอกเสียจากว่า damage มันจะรุนแรงแล้วนะครับผมมันก็ยังโซนพื้นที่ได้ด้วยนะครับอย่างที่ผมเคยบอกท่านผู้ชมในหลายๆคลิปหรือว่าในหลาย live stream เสมอนะครับว่าการใช้ตอร์ปิโดให้มีประโยชน์เนี่ยก็คือการกดพื้นที่นะครับหรือว่าการโซนนิ่งนะครับไม่ให้ศัตรูเนี่ยก้าวร้าวจนเกินไป หรือว่ากล้าออกมาเล่นกับเพื่อนมากเกินไป เวลาที่เขาอยู่หลังเกาะอะไรแบบนี้แล้วเราปล่อยตอร์ปิโดเนาะเขาก็จะใช้เวลาจังหวะหนึ่งในการหลบตอร์ปิโดเราก่อนนั่นเองครับเพื่อหลีกเลี่ยงในการโดน damage ที่มากเกินไปเนาะซึ่งถ้าเขาไม่ทำตามกฎนี้นะครับเขาเผลอออกมาแบบไม่ดูตาม้าตาเรืออะไรแบบนี้เขาก็จะโดน damage เราแบบหนักๆนั่นเองครับหรือว่าการที่มีเรือดำน้ำอยู่ในทีมนะครับแล้วก็คอยกดศัตรูด้วยตอร์ปิโดเนี่ยมันจะทำให้เพื่อนเราเล่นได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น แล้วก็หามุมเล่นได้ยากนั่นเองครับคุณก็ลองคิดสภาพดูนะครับถ้าคุณเป็นเรือลำหนึ่งแล้วก็อยู่หลังเกาะนะครับแล้วก็ด้านหน้าคุณต้องยิงต่อสู้กับเรือผิวน้ำ 1-2 ลำแล้วก็ยังมีเรือดำน้ำเข้ามาด้านหลังอีกนั่นเองครับมันจะกดดันแค่ไหนนั่นเอง อันนี้คือการเล่นเรือดำน้ำที่มีตอร์ปิโดอย่างมีประโยชน์นั่นเองครับโอเค stat ที่ทำได้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับไม่มี kill เลย อย่างที่บอกไปเนาะว่ามันเป็นตอร์ปิโด มันพุ่งช้าไม่เหมือนกับ missile นะ missile มันจะรวดเร็วกว่า แล้วก็ถ้าในจังหวะ kill จังหวะทำ damage ระยะไกลเนี่ยมันจะทำได้ดีกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้เราเน้นเก็บ damage แล้วก็เก็บ assist นั่นเองครับก็ถ้าได้ kill มาก็จะดีมากนะครับแต่ว่านี่ไม่ได้เลยนะครับ Place on Team 2 แล้วก็ สถิตินะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่เป็นตอร์ปิโดนะมันก็จะเข้าเป้าซะส่วนมากนะครับ แล้วก็ players นะครับผมตรงนี้ก็ stat ประมาณนี้เพื่อนเราเหลือรอด 1 คนครับแล้วก็ศัตรูตายเกลี้ยง เอาละครับก็มาอยู่กันในเกมที่ 2 กันเลยนั่นเองครับกับโหมด Domination นั่นเอง หรือว่าโหมดยึดจุดนั่นเองครับ ซึ่งกว่าจะมาได้อัดเกมที่ 2 นะครับผมก็ไปเล่น LOL มาสักประมาณเกม 2 เกมนี่แหละ ซึ่งโผล่มาอีกทีหนึ่งตอนนี้ระยะเวลาอยู่ที่ 5 ทุ่มค่อนข้างที่จะดึกแล้วพอสมควรนะ ฉะนั้นเลยผมจะไม่เสียงดังมากก็แล้วกันหลังจากที่เกมที่แล้วนะครับก็ใช้เสียงเบาและรอบนี้ก็มาเบาไปอีกนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับด่านนี้นะครับอยู่ที่ Maelstrom นะครับซึ่งเป็นด่านที่ผมไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่ถ้าเล่นเรือดำน้ำนะเพราะว่า มันไกลอ่ะเอ๊ะกว่าจะใช้อาวุธกว่าจะอะไรเงี้ยมันไม่เฟี้ยวฟ้าวเหมือนกับเรือผิวน้ำสักเท่าไหร่นะฉะนั้นเลย gameplay มันอาจจะเงียบเหงาไปบ้างก็ต้องขออภัยนั่นเองครับ เช็คประชากรกันก่อนนะครับว่าทีมเขาทีมเรามีอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับทีมเราอาคันซอนะครับวายักนะครับมีแบสทูนะครับ CN 055นั่นเองครับแล้วก็อาโกนัสเป็น bot นะแล้วก็ 039C ก็คือผมเองนะส่วนฝั่งข้าศึกครับมีแจ็คเอชลูคัสมี DDGX นะครับบูเลเวสนิกเบลโกลอดแล้วก็ Battle Cruiser ครับเรือกล้วยนั่นเอง <laughs> เรือกล้วยเอ้ยผมดักตรงนี้ได้ ขอดักตรงนี้ดีกว่า เรามันเป็นเรือดำน้ำสายดักสายซุ่มอยู่แล้วนะครับผมคือจะโจมตีจู่โจมรวดเร็วเนี่ยเราก็จะไม่เทียบเท่ากับเรือดำน้ำจู่โจมที่มี missile ติดมาด้วยนะแต่ว่าเราเป็นเรือประเภทที่ว่ารอดักซุ่มแล้วเจอเหยื่อเราก็ปล่อยตอร์ปิโดยัดๆไปนั่นเองครับ นี่เดี๋ยว เจอตรงนี้ครับโอ้ DDGX โดนเพื่อนยิงไปเกือบครึ่งหลอดครับแล้วก็เดี๋ยวเราโซนนิ่งด้วยตอร์ปิโดเราไปนิดนึง หวังว่าเขาจะถอยหลังกลับไปหรือไม่ก็โดนไปเต็มๆครับถ้าไม่หลบอย่างนี้แล้วก็ไม่รู้จะหลบยังไงด้วยเพราะอยู่ตรงกลางเลยโดนเข้าไป 243,000 ครับแล้วก็เพื่อนเราเก็บไปส่วนเราเก็บได้เป็น assist ครับด้านหน้าบริเวณจุด B นะครับผมมีเบลโกลอดอยู่ตัวนี้ก็อันตรายเหมือนกันครับแต่ว่าเราเนี่ยน่าจะอันตรายกว่าเขา <laughs> เพราะว่าตอร์ปิโดเขาเนี่ยมันแรงก็จริงนะแต่ว่าเราเยอะกว่าไงแล้วเรารัวกว่าด้วย Battle Cruiser ครับตัวนี้เป็น bot น่าจะจัดการได้ไม่ยากสักเท่าไหร่ครับโดนไป 248,000 กับอีก400ครับอีกชุดหนึ่งน่าจะร่วงครับไป จัดเลย เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปจัดการเรือรบผิวน้ำลำต่อไปครับตรงนี้โอ้โหมาเพียบเลยขอกดฮิวก่อน ฮิวไปก่อนครับตอนนี้แล้วก็ตอร์ปิโดให้พี่แกไปชุดหนึ่งน่าจะเก็บได้ไม่ยากครับสำหรับแจ็คเอชลูคัส ดูผลงานกันและเรียบร้อยครับผมได้มาเป็น kill ที่2ครับ เดี๋ยวขอหลบเบลโกลอดก่อนเบลโกลอดเล็งเราอยู่นะเนี่ยทำไปเล่นไป โอ้โหเราไม่ได้ save เจ้าตัว decoy มาเพื่อจัดการกับเบลโกลอดด้วยนะนี่ ไม่เป็นไรครับแต่ว่าเรายังตายได้3รอบอีก4วินาทีได้หรือเปล่า2 1กด G G รัวๆโอเค dodge ไปครับแต่ว่ายังเหลือตอร์ปิโดอีกลูกนึงเดี๋ยวผมขอถอยก่อน อีกชุดหนึ่งเลยนะเนี่ยถอยก่อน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  ห่วงชีวิตก่อนโอ้โหโดนมาเต็มๆครับกดฮิวก่อน เรียบร้อยครับแล้วก็ตอร์ปิโดชุดนี้รอดหรือเปล่ายังรอดอยู่เลือดเหลือ 30,000 ครับ แล้วก็โอ้โหเลือดเหลือ 2,000 <laughs> หลัก 4,000 5,000 เลยเมื่อกี้ให้ตายเดี๋ยวขอพักหายใจกันแป๊บหนึ่ง ระหว่างนี้ sneak ได้อยู่นะนี่มุมนี้มุมนี้ถ้าพี่แกออกมาแล้วก็ อะไรอะ spot โดน spot ครับอ๋อนี่ DDGS เอาไปเลยชุดหนึ่งเต็มที่ครับ มี YU10 ครับแล้วก็ตามด้วย Aster Mark 55 โดนเข้าไปก็น่าจะครึ่งหลอดเหมือนกัน 240,000 ชุดละ 240,000 และโดนเข้าไปอุ้ยนิดเดียวเองอะ โอ้ถ้าตอร์ปิโดมี critical ด้วยจะดีมาก <laughs> น่าจะร่วงไปแล้วพี่แกแล้วก็เรียบร้อยครับน่าจะเป็น kill ของเราได้ไม่ยากเบลโกลอดครับยังคงเป็นปัญหาของเราอยู่ เฮ้ยตรงนี้ยิงได้บูเลเวสนิกเฮ้ยตรงนี้ก็ดีกว่าตรงนี้ดีกว่าสนับสนุนเพื่อนครับ มาเลยแจ็คเอชลูคัส เดี๋ยวผมกด decoy ไปแป๊บหนึ่ง แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขามีมุมหลบนะ นี่ครับวิธีการโซนของเราก็คือยิงตอร์ปิโดไปใช่ไหมเขาก็จะไม่กล้าเล่นละ บังคับเหมือนบังคับให้ศัตรูหลบว่าไงว่างั้นนะครับ Battle Cruiser ครับ ยังได้อยู่ตรงนี้ตรงนี้นี่มุมสวยเลยนะเนี่ยเราอยู่จุดกึ่งกลางแล้วก็ถ้าใครจะมาปะทะกันตรงกลางเนี่ยต้องผ่านศพเราไปก่อนครับกดฮิวไปรอบหนึ่ง ได้หรือเปล่า Battle Cruiser รอบนี้ 240,000 ครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งน่าจะเก็บได้ไม่ยากเรียบร้อย ร่วงไป ตรงนี้มาจาก บิลโกลอดหรือเปล่าเดี๋ยวเราขอไปพักหายใจก่อนครับขึ้นก่อนขึ้นก่อน แต่ตอนขึ้นเนี่ยเราจะเป็นเป้านิ่งครับผมว่าเราจะต้องมีการเสียสละชีวิตสักหน่อยแล้วล่ะ โอเค flare decoy แล้วก็ถอยหลังยาวๆครับ รับ damage จากจรวดครับยังได้อยู่ อีกลูกหนึ่งนี่น่าจะร่วงหรือเปล่า มีเพื่อนช่วยสกัดอยู่ครับ หลบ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 ยังได้อยู่นะ โอเคผมยังได้อยู่ผมยังได้อยู่ ขออนุญาตอุ้ยตรงนี้ไม่ได้โอเคยังอย่างน้อยก็ flare ทันอย่างน้อยก็ chaff ทันได้อยู่ อ้อมมาด้านหลังเบลโกลอดครับ เจอกับเบลโกลอดเลยไหม ขอดูก่อนนะ ถ้ายังไม่เจอ ล็อกลำอื่นไปก่อนเลยละกัน DDG ครับ ชุดหนึ่งไป แล้วก็ chaff flare ไปครับ ขออนุญาตถอย น่าจะเก็บได้ไม่ยากติดตามผลงาน และเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โหเลือดเหลือนิดเดียวโอ้ยได้ยังได้อยู่นะยังได้อยู่โอเคครับได้เป็น kill ที่4ละ เรียบร้อยแล้วคือ DDGX เขาตายครบ3รอบแล้วด้วย น่าจะไม่ได้เกิดใหม่ เป็นรอบที่3ครับโอเค แล้วก็ sneak มาฝั่งนี้ครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือความเร็วนะครับอย่างที่บอกไปในเกมแรกคือยิ่งมีความเร็วเนี่ยเราก็จะยิ่งแบบสลับมุมแบบนี้ได้ไว โอ้บูเลเวสนิกว่ะ เสี่ยวจะเจอกับเบลโกลอด มีไหมเอ่ย เบลโกครับเจอแล้วแล้วขึ้นมาพอดีด้วยปล่อยตอร์ปิโดไปชุดหนึ่งครับทักทายพี่แก แล้วก็ถอยหลังกลับมา เขายิง missile มาครับหวังว่าเราจะหลบได้นะ เรียบร้อยโอ้โหนิวเคลียร์ซะด้วยถ้าโดนเต็มเมื่อกี้แล้วชิบหายเลย <laughs> ถ้าโดนเมื่อกี้ชิบหายเลยนะครับ บูเลเวสนิกครับไปทางนู้นละ โอเคไม่ใช่ปัญหาของเรา เฮ้ย battle cruiser โอเคผมขอจมก่อน ขอจมตัวเองก่อน ไปครับตอร์ปิโดชุดหนึ่งสำหรับ USS Battle Cruiser 2000 แล้วก็น่าจะเก็บได้ไม่ยากครับ เพื่อนยิง damage เหลือHP เหลือประมาณ 20% แล้วเราเก็บต่อได้มาเป็นลำที่ 5 ครับแจ็คเอสลูคัสต่อ อุ้ยกระสุนหมดเลยเหรอ <laughs> เรียกได้ว่าเล่นจนตอร์ปิโดหมดนะ แล้วก็ แจ็คเอสลูคัสครับเขาหันหน้าไปทางอื่น แบบนี้ก็เสร็จแล้ว ตอร์ปิโด2นัดครับ โดนเข้าไป เลขมองไม่ชัดด้วยซ้อนกันมากเกินแล้วก็นัดที่3ครับ ขอเติมอีกลูกนึงได้ไหมเนี่ยอยากเติมอีกสักลูกหนึ่งจัง ไปช่วยเพื่อนจัดการเบลโกลอดก่อนครับ ตอนนี้เบลโกลอดรู้สึกจะเป็นปัญหากับเพื่อนร่วมทีมเราอย่างมาก เดี๋ยวผมจะเดินเข้าจุด B เลยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวมาดวลกันหน่อยว่าเบลโกลอดกับเราเนี่ยใครจะเจ๋งกว่ากัน <laughs> เลือดพอๆกันด้วยเอาเรียบร้อยโอ้โหไม่ทันไรจบเกมซะแล้วครับ แต่ว่าเป็นพ่ายแพ้ไปนะ เรานี่เน้นสายเก็บ damage เก็บ kill นะรอบนี้แล้วก็แต้มอะไรนี่ไม่สนใจทั้งนั้น Place on Team 1ครับสังหาร 5 แล้วก็ assist 4 stat ต่างๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ player นะครับ damage สูงที่สุดในทีมละแต่ว่าในเกมเนี่ยเป็นแจ็คเอชลูคัสนะทำไปเล่นไปนะครับก็ ถ้าเรามีจรวดด้วยเนี่ยเราน่าจะทำ damage แล้วก็ DPM อะไรได้สูงกว่านี้หน่อยนะครับแต่ว่าของเราเนี่ยเน้นหมัดหนักแต่ว่าต่อยช้านั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยเอาละครับก็มาอยู่กันในเกมที่ 2 กันเลยนั่นเองครับกับโหมด Domination นั่นเองหรือว่าโหมดยึดจุดนั่นเองครับซึ่งกว่าจะมาได้อัดเกมที่2นะครับผมก็ไปเล่น LOL มาสักประมาณเกม 2 เกมนี่แหละซึ่งโผล่มาอีกทีหนึ่งตอนนี้ระยะเวลาอยู่ที่5 ทุ่มค่อนข้างที่จะดึกแล้วพอสมควรนะฉะนั้นเลยผมจะไม่เสียงดังมากก็แล้วกันหลังจากที่เกมที่แล้วนะครับก็ใช้เสียงเบาและรอบนี้ก็มาเบาไปอีก รอบนี้ก็มาเบาไปอีกนั่นเองนะครับซึ่ง ด่านนี้นะครับอยู่ในด่าน Maelstrom นะครับผมซึ่ง สำหรับด่านนี้นะครับอยู่ที่ Maelstrom นะครับซึ่งเป็นด่านที่ผมไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่ถ้าเล่นเรือดำน้ำนะเพราะว่า มันไกลอ่ะ กว่าจะใช้อาวุธกว่าจะอะไรเงี้ยมันไม่เฟี้ยวฟ้าวเหมือนกับเรือผิวน้ำสักเท่าไหร่นะ ฉะนั้นเลย gameplay มันอาจจะเงียบเหงาไปบ้างก็ต้องขออภัยนั่นเองครับ เช็คประชากรกันก่อนนะครับว่าทีมเขาทีมเรามีอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับทีมเราอาคันซอนะครับวายักนะครับมีแบสทูนะครับ CN 055นั่นเองครับแล้วก็อาโกนัสเป็นบอทนะแล้วก็ 039C ก็คือผมเองนะส่วนฝั่งข้าศึกครับมีแจ็คเอชลูคัสมี DDGX นะครับบูเลเวสนิกเบลโกลอตแล้วก็ Battle Cruiser ครับเรือกล้วยนั่นเอง <laughs> เรือกล้วยเอ้ยผมดักตรงนี้ได้ ขอดักตรงนี้ดีกว่า เรามันเป็นเรือดำน้ำสายดักสายซุ่มอยู่แล้วนะครับผมคือจะโจมตีจู่โจมรวดเร็วเนี่ยเราก็จะไม่เทียบเท่ากับเรือดำน้ำจู่โจมที่มี missile ติดมาด้วยนะแต่ว่าเราเป็นเรือประเภทที่ว่ารอดักซุ่มแล้วเจอเหยื่อเราก็ปล่อยตอร์ปิโดยัดๆไปนั่นเองครับ นี่เดี๋ยว เจอตรงนี้ครับโอ้ DDGX โดนเพื่อนยิงไปเกือบครึ่งหลอดครับแล้วก็เดี๋ยวเราโซนนิ่งด้วยตอร์ปิโดเราไปนิดนึง หวังว่าเขาจะถอยหลังกลับไปหรือไม่ก็โดนไปเต็มๆครับถ้าไม่หลบอย่างนี้แล้วก็ไม่รู้จะหลบยังไงด้วยเพราะอยู่ตรงกลางเลยโดนเข้าไป 243,000 ครับแล้วก็เพื่อนเราเก็บไปส่วนเราเก็บได้เป็น assist ครับด้านหน้าบริเวณจุด B นะครับผมมีเบลโกลอดอยู่ตัวนี้ก็อันตรายเหมือนกันครับแต่ว่าเราเนี่ยน่าจะอันตรายกว่าเขา <laughs> เพราะว่าตอร์ปิโดเขาเนี่ยมันแรงก็จริงนะแต่ว่า เราเยอะกว่าไงแล้วเรารัวกว่าด้วย Battle Cruiser ครับตัวนี้เป็น bot น่าจะจัดการได้ไม่ยากสักเท่าไหร่ครับโดนไป 248,000 กับอีก400ครับอีกชุดหนึ่งน่าจะร่วงครับไป จัดเลย เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปจัดการเรือรบผิวน้ำลำต่อไปครับตรงนี้โอ้โหมาเพียบเลยขอกดฮิวก่อน ฮิวไปก่อนครับตอนนี้แล้วก็ตอร์ปิโดให้พี่แกไปชุดหนึ่งน่าจะเก็บได้ไม่ยากครับสำหรับแจ็คเอชลูคัส ดูผลงานกันและเรียบร้อยครับผมได้มาเป็น kill ที่2ครับ เดี๋ยวขอหลบเบลโกลอดก่อนเบลโกลอดเล็งเราอยู่นะเนี่ยทำไปเล่นไป โอ้โหเราไม่ได้ save เจ้าตัว decoy มาเพื่อจัดการกับเบลโกลอดด้วยนะนี่ ไม่เป็นไรครับแต่ว่าเรายังตายได้3รอบอีก4วินาทีได้หรือเปล่า2 1 กด G G รัวๆโอเค dodge ไปครับแต่ว่ายังเหลือตอร์ปิโดอีกลูกนึงเดี๋ยวผมขอถอยก่อน อีกชุดหนึ่งเลยนะเนี่ยถอยก่อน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  ห่วงชีวิตก่อนโอ้โหโดนมาเต็มๆครับกดฮิวก่อน เรียบร้อยครับแล้วก็ตอร์ปิโดชุดนี้รอดหรือเปล่ายังรอดอยู่เลือดเหลือ 30,000 ครับ แล้วก็โอ้โหเลือดเหลือ 2,000 หลัก 4,000 5,000 เลยเมื่อกี้ให้ตายเดี๋ยวขอพักหายใจกันแป๊บหนึ่ง ระหว่างนี้ sneak ได้อยู่นะนี่มุมนี้มุมนี้ถ้าพี่แกออกมาแล้วก็ อะไรอะ spot โดน spot ครับอ๋อนี่ DDGS เอาไปเลยชุดหนึ่งเต็มที่ครับ มี YU10 ครับแล้วก็ตามด้วย Aster Mark 55 โดนเข้าไปก็น่าจะครึ่งหลอดเหมือนกัน 240,000 ชุดละ 240,000 และโดนเข้าไปอุ้ยนิดเดียวเองอะ โอ้ถ้าตอร์ปิโดมี critical ด้วยจะดีมาก <laughs> น่าจะร่วงไปแล้วพี่แกแล้วก็เรียบร้อยครับน่าจะเป็นคิวของเราได้ไม่ยากเบลโกรอดครับยังคงเป็นปัญหาของเราอยู่ เฮ้ยตรงนี้ยิงได้บูเลเวสนิกเฮ้ยตรงนี้ก็ดีกว่าตรงนี้ดีกว่าสนับสนุนเพื่อนครับ มาเลยแจ็คเอชลูคัส เดี๋ยวผมกด decoy ไปแป๊บหนึ่ง แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขามีมุมหลบนะ นี่ครับวิธีการโซนของเราก็คือยิงตอร์ปิโดไปใช่ไหมเขาก็จะไม่กล้าเล่นละ บังคับเหมือนบังคับให้ศัตรูหลบว่าไงว่างั้นนะครับ Battle Cruiser ครับ ยังได้อยู่ตรงนี้นี่มุมสวยเลยนะเนี่ยเราอยู่จุดกึ่งกลางแล้วก็ถ้าใครจะมาปะทะกันตรงกลางเนี่ยต้องผ่านศพเราไปก่อนครับกดฮิวไปรอบหนึ่ง ได้หรือเปล่า Battle Cruiser รอบนี้ 240,000 ครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งน่าจะเก็บได้ไม่ยากเรียบร้อย ล่วงไป ตรงนี้มาจาก บิลโกลอดหรือเปล่าเดี๋ยวเราขอไปพักหายใจก่อนครับขึ้นก่อนขึ้นก่อน แต่ตอนขึ้นเนี่ยเราจะเป็นเป้านิ่งครับผมว่าเราจะต้องมีการเสียสละชีวิตสักหน่อยแล้วล่ะ โอเค flare decoy แล้วก็ถอยหลังยาวๆครับ รับ damage จากจรวดครับยังได้อยู่ อีกลูกหนึ่งนี่น่าจะร่วงหรือเปล่า มีเพื่อนช่วยสกัดอยู่ครับ หลบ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 ยังได้อยู่นะ โอเคผมยังได้อยู่ผมยังได้อยู่ ขออนุญาตอุ้ยตรงนี้ไม่ได้โอเคอย่างน้อยก็ flare ทันอย่างน้อยก็ชาร์จทันได้อยู่ อ้อมมาด้านหลังเบลโกลอดครับ เจอกับเบลโกลอดเลยไหม ขอดูก่อนนะ ถ้ายังไม่เจอ ล็อกลำอื่นไปก่อนเลยละกัน DDG ครับ ชุดหนึ่งไป แล้วก็ chaff flare ไปครับ ขออนุญาตถอย น่าจะเก็บได้ไม่ยากติดตามผลงาน และเรียบร้อยหรือเปล่าหูเลือดเหลือนิดเดียวโอ้ยได้ยังได้อยู่นะยังได้อยู่โอเคครับได้เป็นคิวที่4ละ เรียบร้อยแล้วคือ DDGX เขาตายครบ3รอบแล้วด้วย น่าจะไม่ได้เกิดใหม่ เป็นรอบที่3ครับโอเค แล้วก็ sneak มาฝั่งนี้ครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือความเร็วนะครับอย่างที่บอกไปในเกมแรกคือยิ่งมีความเร็วเนี่ยเราก็จะยิ่งแบบสลับมุมแบบนี้ได้ไว โอ้บูเลเวสนิกว่ะ เสี่ยวจะเจอกับเบลโกลอด มีไหมเอ่ย เบลโกครับเจอแล้วแล้วขึ้นมาพอดีด้วยปล่อยตอร์ปิโดไปชุดหนึ่งครับทักทายพี่แก แล้วก็ถอยหลังกลับมา เขายิง missile มาครับหวังว่าเราจะหลบได้นะ เรียบร้อยโอ้โหนิวเคลียร์ซะด้วยถ้าโดนเต็มเมื่อกี้แล้วชิบหายเลย <laughs> ถ้าโดนเมื่อกี้ชิบหายเลยนะครับ บูเลเวสนิกครับไปทางนู้นละ โอเคไม่ใช่ปัญหาของเรา เฮ้ย Battle Cruiser โอเคผมขอจมก่อน ขอจมตัวเองก่อน ไปครับตอร์ปิโดชุดหนึ่งสำหรับ USS Battle Cruiser 2000 แล้วก็น่าจะเก็บได้ไม่ยากครับ เพื่อนยิง damage เหลือHP เหลือประมาณ 20% แล้วเราเก็บต่อได้มาเป็นลำที่ 5 ครับแจ็คเอสลูคัสต่อ อุ้ยกระสุนหมดเลยเหรอ <laughs> เรียกได้ว่าเล่นจนตอร์ปิโดหมดนะ แล้วก็ แจ็คเอสลูคัสครับเขาหันหน้าไปทางอื่น แบบนี้ก็เสร็จแล้ว ตอร์ปิโด2นัดครับ โดนเข้าไป เลขมองไม่ชัดด้วยซ้อนกันมากเกิน แล้วก็นัดที่ 3 ครับ ขอเติมอีกลูกนึงได้ไหมเนี่ยอยากเติมอีกสักลูกหนึ่งจัง ไปช่วยเพื่อนจัดการเบลโกรอดก่อนครับ ตอนนี้เบลโกรอดรู้สึกจะเป็นปัญหากับเพื่อนร่วมทีมเราอย่างมาก เดี๋ยวผมจะเดินเข้าจุด B เลยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวมาดวลกันหน่อยว่าเบลโกรอดกับเราเนี่ยใครจะเจ๋งกว่ากัน <laughs> เลือดพอๆกันด้วยเอาเรียบร้อยโอ้โหไม่ทันไรจบเกมซะแล้วครับ แต่ว่าเป็นพ่ายแพ้ไปนะ เรานี่เน้นสายเก็บ damage เก็บ kill นะรอบนี้ แล้วก็แต้มอะไรนี่ไม่สนใจทั้งนั้น Place on Team 1 ครับ สังหาร 5 แล้วก็ Assist 4 stat ต่างๆนะครับก็จะ stat ต่างๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ player นะครับ damage สูงที่สุดในทีมละ แต่ว่าในเกมเนี่ยเป็นแจ็คเอชลูคัสนะทำเป็นเล่นไปนะครับ ก็ถ้าเรามีจรวดด้วยเนี่ยเราน่าจะทำ damage แล้วก็ DPM อะไรได้สูงกว่านี้หน่อยนะครับแต่ว่าของเราเนี่ยเน้นหมัดหนักแต่ว่าต่อยช้านั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลย